สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วงหมอยาพาคุยนะคะ จะมาคุยกันถึงเรื่องน้ำหนักตัว ว่าน้ำหนักตัวเท่าไหร่นะคะ ที่เรียกว่าเหมาะสมไม่อ้วนไม่ผอมเกินไปนะคะ เพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือการมีสุขภาพที่ดีนะคะ ถ้าน้ำหนักตัวมากเกินไปมันก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆนะคะ เช่นโรคไขมันในเลือดสูง ความดันสูง เบาหวาน โรคหัวใจหลอดเลือด แล้วก็โรคพวกข้อเข่าอักเสบนะคะ เนื่องจากข้อเนี่ยต้องรับน้ำหนักที่มากนะคะ มันก็ทำให้เสื่อมได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะเราก็เลยจำเป็นจะต้องดูแลน้ำหนักตัวของเรานะคะ ให้มีความสมดุลนะคะ เหมาะสมกับส่วนสูงของเรานั่นเองค่ะ โดยเกณฑ์ปกติที่ใช้ในการวัดนะคะ ว่าน้ำหนักเราเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่านะคะ เมื่อเทียบกับส่วนสูงของเราก็คือจะใช้เกณฑ์ที่ชื่อว่าดัชนีมวลกายนะคะ หรือว่าในภาษาอังกฤษเรียกว่า Body Mass Index หรือว่าที่รู้จักคุ้นหูก็คือชื่อ บี เอ็ม ไอ นะคะวิธีคำนวณนะคะก็ง่ายๆนะคะ คือเราจะต้องรู้น้ำหนักนะคะ ใช้หน่วยเป็นกิโล แล้วก็ส่วนสูงนะคะ หน่วยเป็นเมตรนะคะ เวลาคำนวณนะคะ ค่า บี เอ็ม ไอ ก็คือใช้น้ำหนักนะคะ หารด้วยส่วนสูงยกกำลังสองนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นค่าค่าหนึ่งนะคะ เราก็จะเอาค่านี้ไปเทียบกับในตารางนะคะ ว่ามันมีความเหมาะสมแค่ไหนนะคะโดยถ้าหากค่านะอยู่ที่น้อยกว่า สิบแปดจุดห้า นะคะ ก็แสดงว่าน้ำหนักเราอ่ะอยู่ต่ำกว่าเกณฑ์ แต่ถ้าค่าอยู่ระหว่าง สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า ก็ถือว่าน้ำหนักเราอยู่ในเกณฑ์ที่แบบสมดุลแล้วนะคะ เหมาะสมเลย แล้วก็ถ้าอยู่ในช่วง ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่จุดห้า ก็ถือว่าน้ำหนักเกินนะคะ แต่ว่าถ้ามากกว่า ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้าจุดห้า เนี่ยแสดงว่าเราเป็นโรคอ้วนแล้วนะคะ ก็ต้องพยายามรีบลดน้ำหนักโดยด่วน เพราะว่าไม่งั้นจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคได้ และถ้าอยู่ในเกณฑ์มากกว่า สามสิบ เนี่ย แสดงว่าเป็นโรคอ้วนที่อันตรายนะคะ เป็นเกณฑ์ที่อันตรายต้องเร่งลดน้ำหนักโดยด่วนนะคะ ต้องคุมอาหารและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้น้ำหนักเนี่ยกลับมาอยู่ในจุดที่สมดุลนะคะ ไม่งั้นก็จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคได้ง่ายยกตัวอย่างนะคะ การคำนวณอย่างเช่นเราน้ำหนัก สี่สิบเจ็ด นะคะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรนะคะ เวลาคำนวณค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ ก็จะเท่ากับ สี่สิบเจ็ด นะคะ ก็คือน้ำหนักนะคะ หารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนก็จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดหกสาม เมตรนะคะ เราก็ สี่สิบเจ็ด นะคะ หาร หนึ่งจุดหกสาม แล้วก็หาร หนึ่งจุดหกสาม อีกครั้งนะคะเมื่อคำนวณ บี เอ็ม ไอ ออกมานะคะ ก็จะได้ค่าเท่ากับ สิบเจ็ดจุดหกเก้า เมื่อไปเทียบในตารางนะคะ ก็จะถือว่าน้ำหนักเนี้ยน้อยกว่ามาตรฐานนะคะ ก็คือน้อยเกินไปนะคะ ก็ถ้าน้อยเกินไปเนี้ยมันอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในเรื่องของการขาดสารอาหาร ร่างกายได้รับสารอาหารไม่เพียงพอนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียง่ายนะคะ แต่อย่างเราเนี้ยก็ถือว่าเราออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็พักผ่อนเพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์ น้ำหนักตัวเท่านี้ถือว่าเราโอเคนะคะ ไม่รู้สึกว่ามันน้อยเกินไปนะคะ ก็ ดูว่าเราสมดุลกับสัดส่วนของเรานะคะ ไม่มากไม่น้อยเกินไปก็อยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนเนาะ ตัวเลขใน บี เอ็ม ไอ ก็จะเป็นมาตรฐานเพียงคร่าวๆเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่า เอ้ย แล้วถ้าเราน้ำหนักน้อยเกินไปเนี่ย เราจะ ควรจะน้ำหนักเท่าไหร่ดีนะคะ เพื่อให้น้ำหนักมันอยู่ในสัดส่วนที่เป็นมาตรฐานนะคะ อยู่ในเกณฑ์ปกติสุขภาพดีเนี่ย ก็คือง่ายๆนะคะ บี เอ็ม ไอ มันเท่ากับน้ำหนักหารส่วนสูงกำลังสองใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้น้ำหนักที่เหมาะสมนะคะ สำหรับ บี เอ็ม ไอ ที่เป็นปกติเนี่ย เราก็เอาตัว บี เอ็ม ไอ นะคะ ที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานก็คืออยู่ที่ สิบแปดจุดห้า นะคะ คูณด้วยส่วนสูง สอง ครั้งนะคะ เป็นเมตร ก็คูณด้วย หนึ่งจุดหกสาม คูณ หนึ่งจุดหกสาม นะคะ มันก็จะได้เท่ากับ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งห้า นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เนี่ย น้ำหนักที่เหมาะสมนะคะ ก็ควรจะอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดหนึ่ง นะคะ หรือว่าก็ถ้าหนัก สี่สิบเจ็ด ก็อาจจะทำน้ำหนักเพิ่มอีก สอง กิโลนะคะ โดยการเพิ่มน้ำหนักเนี่ยก็อาจจะทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ทานโปรตีนเพิ่มมากขึ้น ทานผักผลไม้นะคะ แล้วก็ทำให้มวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นนะคะ โดยการออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าตัวมวลกล้ามเนื้อเนี่ยจะทำให้เราน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างมีสุขภาพดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ การคำนวณน้ำหนักตัวที่เหมาะสมที่ควรจะเป็นนะคะ เพื่อให้เรามีสุขภาพดี แต่การใช้ บี เอ็ม ไอ นะคะ ก็มีข้อจำกัดในการใช้สำหรับคำนวณคนที่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ เพราะว่ามันมีการวัดแค่ส่วนสูงเทียบกับน้ำหนักนะคะ ถ้าเด็กที่อายุน้อยกว่านี้ มันจะมีการจะเรื่องของการเจริญเติบโตที่รวดเร็วขึ้นนะคะ จึงไม่สามารถใช้ บี เอ็ม ไอ มาคำนวณได้นะคะ และ บี เอ็ม ไอ ก็เป็นเกณฑ์แค่คร่าวๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้พิจารณาเรื่องอื่นๆนะ เช่นเรื่องเพศ เรื่องอายุนะคะ หรือว่าเรื่องของปริมาณไขมันกล้ามเนื้อในร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ใช้ดูน้ำหนักที่เหมาะสมได้ระดับหนึ่งเท่านั้นนะคะ ถ้าพิจารณาจริงๆเนี่ยอาจจะต้องไปดูในเรื่องของขนาดเอวต่อขนาดสะโพกนะคะ หรือเรื่องปริมาณไขมันปริมาณกล้ามเนื้อในร่างกายเพิ่มด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพที่ดีนะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ให้มีน้ำหนักตัวที่เหมาะสมนั่นเองนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นฝากไว้สำหรับการคิด บี เอ็ม ไอ ง่ายๆนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราควรจะมีน้ำหนักตัวแค่ไหนถึงจะมีสุขภาพที่ดีนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลย วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ